สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ นี่คือ สมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า เถาเอ็นอ่อนนะครับ เถาเอ็นอ่อน จะมีสรรพคุณ มากมายนะครับ แต่จะ มาพูด เพียง แค่ เล็กน้อยก่อนนะครับสำหรับสรรพคุณของ ว่าน เถาเอ็นอ่อนนะครับ สำหรับสรรพคุณของ เถาเอ็นอ่อนนี้ก็จะมีสรรพคุณเกี่ยวกับทางด้าน การรักษา ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ เป็นโรคเบาหวาน นะครับ เป็นไขมันในเลือดนะครับ แก้ปวดเมื่อย ตามร่างกาย นะครับแก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย แก้ปวดกระดูกนะครับ แก้ปวดกระดูก เส้น เอ็นยึด เส้นเอ็นตึงนะครับ แก้ปวดกล้ามเนื้อนะครับ สรรพคุณของ สมุนไพรเถาเอ็นอ่อนนี่นะครับ สรรพคุณ นั้น มี มากมายนะครับสำหรับ เถาเอ็นอ่อนนะครับ สมุนไพรเถาเอ็นอ่อนสมุนไพรเถาเอ็นอ่อนนะครับ จะเป็นลักษณะเป็นต้น ขึ้นมาแล้วก็จะ เป็นเถาวัลย์เลื้อยไป ตาม สภาพของ ต้น ตามสภาพของต้นของเถาวัลย์นะครับ ตามอายุของ เถาวัลย์คือเถาเอ็นอ่อนนะครับ จะมีลักษณะดอกสีขาวนะครับ เป็นลักษณะดอกสีขาว ข้างในต้นก็จะเป็นลักษณะ ถ้าเป็นสดก็จะออกเป็นสี แกมเหลืองนะครับ ถ้าตากแห้งแล้วก็จะเป็นสีขาวสี เทาไปนะครับสำหรับ เถาวัลย์นะครับ ในการ ที่จะนำมาใช้ นะครับ จะ ใช้แบบ ต้มสดก็ได้นะครับ จะ ใช้แบบต้มสดนะครับ ก็ได้ครับ คือตัดหั่นออกเป็น ชิ้นเป็นชิ้น นะครับ จะใช้ได้ทั้ง ต้นทั้งเถาทั้งใบนะครับ นำมาต้มกะพอประมาณแล้วก็นำมาต้ม ต้มให้ได้น้ำ ให้ได้น้ำ เข้มข้น ออกมาแล้วก็นำมาดื่มมันนำมารับประทานนะครับ หรือจะนำไป สับ เป็นชิ้นๆแล้วก็นำไปตากแห้งนะครับ นำไปตากให้แห้งแล้วก็นำมาต้มรับประทาน กะพอประมาณของ สมุนไพรนะครับ กะเอาพอประมาณของสมุนไพรแล้วก็ ต้มจนได้น้ำ พอประมาณโดยเข้มข้น แล้วก็ นำมารับประทานนะครับ พอรับประทานการรับประทานก็ รับประทานตาม แต่ละหม้อแต่ละหม้อ นะครับ ก็ให้กะ ประมาณจืดแล้วก็พอ จืดแล้วก็เว้นไปสักวันหนึ่งสองวันแล้วก็นำมาต้มรับประทานใหม่นะครับ นำมาต้มรับประทานใหม่นะครับ ต้มพอต้มไป กินหมดไปหม้อหนึ่งแล้วก็ คือหม้อหนึ่งก็ให้มัน จางให้มันจางให้มันจืด นะครับแล้วก็ ทิ้งไปสักวันหนึ่งสองวันแล้วก็นำมาต้มรับประทานใหม่นะครับ เพื่อ เป็นการรักษาบรรเทาอาการเจ็บไข้ได้ป่วย จากอาการ ปวดเส้นปวดเอ็น เกี่ยวกับเส้นตึง เอ็นตึง กล้ามเนื้อ ตึง นะครับ แก้ปวดกล้ามเนื้อ แก้ปวดกระดูกนะครับสำหรับ สรรพคุณของเถาเอ็นอ่อนนะครับ แก้เบาหวานนะครับ ไขมันในเลือด นะครับ ลดไขมันในเลือดนะครับ ลดเบาหวานนะครับ ทำให้เลือดลม สะอาด นะครับขับพิษ ในร่างกายนะครับ ขับพิษในร่างกายทำให้เลือดลม ดีนะครับทำให้เลือดสะอาดนะครับ สรรพคุณของเถาเอ็นอ่อนนะครับ แก้เบาหวานนะครับ ลดไขมันในเลือดนะครับ แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ แก้ปวดกล้ามเนื้อนะครับ คลายเส้นคลายเอ็น คลายกล้ามเนื้อนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับ เส้นเอ็นนะครับ บำรุงหัวใจนะครับบำรุงหัวใจ ครับบำรุง กระดูกนะครับ ทำให้กระดูกแข็งแรงนะครับ เส้นเอ็นก็ดีขึ้นนะครับ สำหรับ สรรพคุณของ เถาเอ็นอ่อนนะครับ เถาเอ็นอ่อน โดยมากตามหลักการแพทย์แผนโบราณแล้ว จะ นำไปต้ม คู่กับเถาวัลย์เปรียงนะครับ จะนำไปต้มคู่กับเถาวัลย์เปรียงเพื่อ <coughs> ดูแลรักษา ร่างกาย โรคภัยไข้เจ็บนะครับ <coughs> แล้วยังมีสรรพคุณอีกอย่างหนึ่งคือจะช่วยให้ เกี่ยวกับทางเพศนะครับ เกี่ยวกับทางเพศจะช่วยให้ กำลังดีนะครับ กำลังดี เกี่ยวกับอารมณ์ทางเพศนะครับ ดีขึ้น การหลับการนอนกับ เมียหรือคู่นอน จะช่วยให้ ร่างกายแข็งแรงนะครับ สู้นะครับ ทนอึดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องทางเพศนะครับ สำหรับสรรพคุณของ เถาเอ็นอ่อนนี่นะครับ ก็ลองหามา ต้มรับประทานดูนะครับ ถ้าเกิดประโยชน์ ก็นำบอกต่อๆกันไปนะครับ ถ้าชอบใจนะครับสำหรับ เถาเอ็นอ่อนนี่นะครับ ช่วยดูแล รักษาร่างกาย เกี่ยวกับ การเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับ เน้นเรื่องเบาหวานนะครับ ลดเบาหวาน ลด ไขมันในเลือดนะครับ ลดไขมันในเลือด เน้นเรื่อง การปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ ปวดกล้ามเนื้อนะครับ เน้นในเรื่องเอ็นยึดเอ็นตึงนะครับ เอ็นยึดเอ็นตึง จะช่วย คลายเส้นนะครับ คลายเอ็น คลายกล้ามเนื้อ ให้มีการ ผ่อนคลาย เกี่ยวกับ ร่างกายของเรานะครับ ให้มีการผ่อนคลายเกี่ยวกับร่างกายของเรา ไปทำงานมาเหนื่อยมาเส้นเอ็นมันยืดเส้นเอ็นมันตึงนะครับ กล้ามเนื้อมันปวด ก็นำเถาเอ็นอ่อนนี้ มาต้มรับประทานนะครับ นำมาต้มรับประทาน การรับประทานก็ จะ นำมาต้มแบบสดๆก็ได้นะครับ หรือจะนำมาต้มแบบ แห้งตากแห้งก็ได้นะครับ คือหั่นเป็นชิ้นนะครับ ใบก็ใช้ได้นะครับ หั่นมาเป็นชิ้นต้นเถานะครับ นำมาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็นำมาต้มรับประทาน ตามความเหมาะสม ตามความ ต้องการ นะครับ การรับประทานก็ รับประทาน สัก หม้อหนึ่งนะครับ พอจืดจางแล้วก็เว้นระยะไปสัก1 วัน 2 วันนะครับ เว้นไปสักระยะหนึ่งคือแค่วัน2 วันนะครับ แล้วก็นำมาต้มรับประทานใหม่นะครับเพื่อจะช่วยให้ร่างกาย แข็งแรงสดใสสดชื่นขึ้นมา มีกำลังวังชาขึ้นมานะครับ สำหรับ สรรพคุณของ เถาเอ็นอ่อนนะครับ แก้ภูมิแพ้นะครับแก้ภูมิแพ้นะครับ แก้ภูมิแพ้ใครเป็นภูมิแพ้ก็ ช่วยได้นะครับ สำหรับ เถาเอ็นอ่อนนะครับ ตามหลัก แพทย์แผนโบราณแล้ว จะนำไปใช้คู่กับเถาวัลย์เปรียงนะครับ จะนำไปใช้คู่กับเถาวัลย์เปรียง คือจะนำเถาวัลย์เปรียง มาต้มคู่กันกับเถาเอ็นอ่อนนะครับ จะทำให้ สุขภาพนั้น แข็งแรง นะครับ ทั้ง ทางสุขเพศนะครับ ทั้ง ทางสุขภาพนะครับ จะดีขึ้น อย่าง ยอดเยี่ยมเลยนะครับ สำหรับ สรรพคุณของ ต้น เถาวัลย์หรือต้นเถาเอ็นอ่อนนี้นะครับ ก็ ลองดูนะครับ นำมาต้มรับประทานนะครับ หากถูกใจ หรือ ดีประการใดก็ให้บอกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ ก่อนนะครับสวัสดีครับ